ตั้งเงี้ยหนามุตู สิพากินเขาวกับปนปลาทูก็บ่อยากปลาทูสิพาปิ้งหนูบ่อยากปิ้งหนูสิพาปนปูหิมะพ่อใหญ่จู
โอ้ย ป้นปูป้นปูปิ้งหนูกูให้กินดูดูกูอยากจะสมหมูหั่นละ
สมหมูกับมีแม่นางสู
เอาเฮ้ยกูเหยียบขี้กู
<laughs> สั่นแล้วเจ้าย่างบ่ดู
บ้าบอกกู
เอาไผสิลูก
เจ็บ
ถูออกถูถู
ถูแม่มันขอกหมูนี่
ระวังเด้อระวังตะปูอยู่คอกหมู
มันไม่น้ำตีสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่ละข้างผู้
ว่าก็เป็นแต่มีงูเสีย
หัวจักหน่อยกับฟูเด้อ
คือมันมีสบู่
อยู่นี่หมูไข่บ่ใส่สบู่หมูไข่ใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออถูกะถู
ไม่ว่าขั้นใดคือเป็นตะผูแท้
บ่ผูจังไหนพ่อใหญ่จูมันถือฝนดู
นี่เป็นซานนี่ยังเป็นตะลู
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำพู